Lakoi Play สวัสดีครับ มาพบกับรีวิว ID เกม Honkai Star Rail กันบ้างวันนี้นะเป็นตอนที่ 9 นะโอ้โหไม่น่าเชื่อ Genshin นี่ไป 300 กว่าตอนแล้ว Star Rail นี่เพิ่ง 9 ตอนนะ <laughs> แต่จริงรีวิว Genshin สนุกกว่านิดหน่อยนะ แต่ว่าวันนี้เจ้าของ ID บอกว่าอยากให้รีวิว Star Rail ก็จัดให้ได้นั่นเองนะเป็น ID ของคุณ อากาเนรุนะฮะ Emanator of the Harmony เขาบอกว่าเล่นอะไรก็ได้แต่ขอเล่นโรบินน้องหน่อยวันนี้ก็จัดให้นะน่าจะอวยโรบินนะเข้ามาในเกมเจอตี้ 2 ตัวโรบินกับดวนเหมยเดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้จะมีตัวไหนบ้างนั่นเองนะถ้าอยากได้รีวิวดีแบบนี้ก็ inbox เข้ามาในเพจ Lakoi Play ได้เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก่อนจะไปดูกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวครับ Lucky Coin Season 3 เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนบนรถครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาดูซิว่ามีตัวเยอะขนาดไหนแล้วก็โรบินน่าจะอวยสุดใน ID แล้วเพราะว่าเจ้าของ ID เน้นตัวนี้ตัวเดียวนะโอ้แล้วคนประจำตัวว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอดมาถึงก็เทพแล้วนะ attack 3,900นะฮะ speed 134 นี่ดูแอบไวด้วยไหมโรบินเรานี่ไม่ได้ถึงครึ่งโรบิน ID นี้เลยนะเนี่ยแล้วคนประจำตัวนี่โอ้โหอย่างดี เพิ่ม attack เยอะมากนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเทพขนาดไหนแล้วเทรสก็เต็มหมดแล้ว relic เต็มหมดแล้ว แล้วก็ไอโดรอนอู้โรบิน E4 อู้E1 เราจำได้ E2 ทำได้เนี่ย E2 บวก speed แล้วก็ Regeneration Effect เพิ่ม 1อ๋อที่มันได้ HP เอ้ยไม่ใช่ ได้พลังงานทุกครั้งที่เพื่อน action เนาะ E4 นะ ตอนกด ulti ถอดไอตัว debuff ออกเพิ่ม effect rest E4 นี่แปลกๆเนอะทำไมมันเหมือนพวกตัว heal อ่ะ อันนี้ไม่บวก damage เลยนะอันนี้บวกเหมือนต้านสถานะนะ แต่ก็โอเคตรงที่ว่าทำให้เพื่อนไม่ถูกหยุดใดๆนะ แต่ก็แปลกดีอันเนี่ยไม่ได้บวก damage ไม่ได้ช่วยเรื่อง damage เท่าไหร่โรบิน E4 เออ น่าสนใจว่าทำไมถึงหยุดที่ E4 นะทำไมไม่หยุดที่ 1 2 หรือว่าทำไมไม่ไปที่ 6 เลย4นี่มันอารมณ์แบบมันไม่ค่อยมีใครมาหยุดกันแถวๆนี้เนาะโอเคนี่ก็คือโรบินนะ แล้วก็รวนเหมยมีประจำตัวเช่นกัน speed 148 โอ้เร็วใช้ได้นะ เป็นเซต break effect break effect 278ทำไม break effect มันเยอะขนาดนั้นนะรวนเหมยจริงต้องการแค่แบบสัก 200 100 เท่าไหร่ 60 80 ก็พอแล้วไหม break effect 200 กว่า 278 เนี่ยนะโหมันต้องเยอะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห ต้องมีทุกชิ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ 11 11วันชิ้นละ 11อย่างนั้นเนี่ย11 11 16 17 โอ้ตอนแรกนึกว่าไอตัวออฟลองจะเยอะกว่านี้นะโอ้แต่ก็อย่างน้อยก็มีทุกชิ้นใช่ไหมแล้วก็มีเชือกด้วย แล้วก็มีไอตัวไอ light cone ด้วย ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ใส่เชือกรีพลังงานวะเออถ้างั้นใส่เชือกรีพลังงานไม่ดีกว่าจะได้ burst เร็วๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะเนี่ยโอ้ E1 ด้วยนะโดนเหมย E1 ด้วย ตัว buff สุดโหดนะครับผมโอเคไปต่อRemembrance นะฮะตัวผู้บุกเบิกสายความทรงจำก็ ปั้นเต็มตามสายปกติของเขาเนาะโอเค speed 142 crit damage 231นะฮะค่อนข้างเยอะมีเดอะเฮอร์ต้านะที่มีประจำตัวด้วยโอ้โหเราไม่มีนะไอดีนี้มีนะเราได้เล่นแล้วเราได้เล่นเฮอร์ต้าพร้อมอาวุธแล้ว crit rate 44 crit damage 180ในเกมไม่แน่ใจว่ามันจะบวกเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนึง แต่ดูแล้ว crit rate ดูเยอะมากๆไม่ใช่พูดผิด crit damage เยอะมากแต่เฮอร์ต้าไม่ใช่ว่าต้องเน้น crit rate มากกว่านี้หน่อยเหรอ เสื้อ crit damage ด้วยหลายคนประจำตัวบวก crit rate 12% ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะบวกไปแล้วนะถ้าอย่างนี้นะแล้วก็มีน้องข้าวนะ Castorice มีประจำตัวเช่นกัน speed 93 crit rate 62 crit damage 214โอ้โห relic ดีกว่าเราอีกอะ relic ดีเวอร์เลยอะทำไมมันโอ้โห โอ้โห อยากได้ relic แบบนี้บ้างได้ไหมโอ้โหเนี่ยอยากได้อย่างนี้บ้างอะ ไอดีผมยังหาแบบนี้ไม่ได้สักชิ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห กดดูทุกชิ้น โอเคมากเลยทุกชิ้นเลยนะ แล้วก็เอเดรอนเป็น E0 นะฮะเราได้เล่นน้องข้าว E0 S1 ด้วยแล้วก็มีทริปบี้ที่ถือ Matching Clock น่าสนใจทำไมใช้ชิ้นนี้นะทำไมไม่ใช้เป็นแดนแดนแดนไปเลยอะทำไมถือเป็น Matching Clock วะเล่นสายอะไรเนี่ยโอ้เป็นสายเซตนี้นะจริงๆทริปบี้ แต่อยากลองเทียบเหมือนกันว่าเซตนี้เป็นยังไงแต่เขามีแดนแดนแดนขัด4อ่ะก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะปั้นเป็นทริปบี้สายดึง turn ก็ได้เหมือนกันนะคิดว่าได้นะโอเคอ่ะแต่อย่างนี้ก็ถือว่าเล่นได้คือทริปบี้มันก็เหมือนพวกตัว buff เนอะปั้นง่ายเนอะแต่นี่เหมือนเป็นจะทำให้เป็นสาย damage ด้วยอยากรู้เหมือนกันแรงแค่ไหนแล้วก็มีซันเดย์นะครับผม ซันเดย์ก็เปิดประจำตัวโอ้โหผมว่าเจ้าของไอดีนี้อวยพี่น้องปะเนี่ย โรบินซันเดย์นะมาครบจัดเต็มนี่ซันเดย์เล่นกับตัวไหนเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะซันเดย์มาเล่นกับใครเผื่ออนาคตงี้เหรออันนี้ flag ประจำตัวต่างๆเต็มหมดนะฮะโอเคมีน้องคาด้านะที่ไม่มีอาวุธนะฮะมีไฟฟลายที่มีประจำตัวเช่นกันอันนี้ก็ถือว่าประจำตัวเยอะอยู่เด้อนี่อันนี้ flag เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เซตประจำตัวนะเนี่ยมันเป็นเซตแปลกๆอะเนี่ยเซตประจำตัวคือเซตนี้ไม่มีเหรอหรือว่ามีแต่ว่าสับขาหลอกเราเอ้ามีนี่มีแต่สับขาหลอกเราทำไมเขาถึงมาใส่เซตนี้แทนวะหรือมันแรงกว่าเอา break effect แบบดันเยอะๆมันแรงกว่าขอความรู้หน่อย <laughs> อันนี้เพิ่ม speed 6% เพิ่ม break effect อีก 40% อันนี้ speed เท่าไหร่แล้วว่า144ใส่เซตนั้นก็น่าจะดีกว่าไหมเซตนั้นน่าจะเร็วกว่านี้ด้วยนะเพราะ speed มันก็144มันก็เร็วกว่านั้นได้อีกนิดนึงไหมขึ้นได้อีกหน่อยไหมแต่ก็มีอะไรคนประจำตัวอยู่แล้วด้วยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรผมว่ามันถึงระดับนี้แล้วมันเล่นได้หมดแหละ โทปาสนะฮะโทปาสเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันอยู่ไหมเนี่ยโทปาสดูแบบแอบหลุด meta นิดนึงโทปาสกับเฟอร์เชียวเนี่ยอุ้ยเฟอร์เชียวใช้อาวุธแปลกๆ อันนี้ของ Metal Part เหรอเพิ่ม crit rate 24% หลังจาก crit มีโอกาสถอด buff ออกจากศัตรูก็คือได้แค่เพิ่ม crit rate แหละหลักๆโห stat โหดอยู่นะ149 75 190 ปั้นดีทุกตัวนะมีฮิเมโกะประจำตัว crit rate 32 crit rate 69เดี๋ยวนะเขาเป็นสาย crit rate น้อยปะเนี่ยโอ้ E3 เลยด้วยนะ เป็นสาย crit rate น้อยเหมือนเฮอร์ต้าปะเนี่ยมีเจอผ่านไม่มีใครเล่นแล้วมั้งเนาะไปหรูจริงโยโอ้ยมีหลายคนที่ไม่โกะ2อันเลยกราฟก้านะใส่เฟอร์มาต้าไม่มี Good Night Sleep Well มีแต่อยู่ที่ Silver Wolf ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่ามั้ยถ้าจะไม่ผิดอันนี้แรงกว่านะอันนี้น่าจะแรงกว่าอันนี้ของ Silver Wolf นี่ไปอยู่กับซัมโปแต่ว่าแก๊งนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะมันหลุด meta เนอะ อุ้ยอุ้ย E1 ด้วยอู้ถ้าไม่กดดูไม่เห็นนะเนี่ยกราฟก้า E1 มาไงอ่ะอันนี้ปริศนาสุดแล้วปริศนากว่าโรบินอีกว้าวแล้วก็มีแม็กซอนที่ถือ Light Cone เวลขัด2เฮ้ย Light Cone เวลขัด2นี้น่าจะเดาว่าน่าจะหลุดมาจากตู้อาวุธตอนเปิด Light Cone ตัวอื่นนะแต่ผมเสียดาย2ตัวนี้มากเลยอ่ะแบบหลุด meta จริงจังมากเวอร์อ๋อไอหน้าผมบัง Light Cone นี่หว่าแต่เรากดดูทุกตัวเนอะน่าจะเห็นครบอยู่ของเฮอร์ต้าเป็นประจำตัว มา ดูตัวคร่าวๆพอได้แล้วเราไปเล่นกันหน่อยดีกว่าแล้วก็ไอดีนี้ Forgotten Hall ยังไม่ได้เล่นให้ผมเลยด้วยนะชั้น12ดาวโล่งเลยคืออันนึงที่แบบ Star Rail มันรีวิวยากกว่า Genshin คือมันเป็นแบบแนวแบบว่าถ้าตัวมันไม่อัดแน่นจริงมันเล่นนานแล้วมันจะแพ้ด้วยไงแต่ Genshin บางทีมันเล่นแบบปั่นๆไปได้วันนี้ก็ดูลองดูแล้วกันเนอะก็เดี๋ยวเราจะจัดเป็น The Herta ตี้บนแล้วก็ Castorice ตี้ล่างแล้วก็ทริปบี้ไปล่าง เราเอาโรบินไปบนก็ได้แล้วก็มีตัวคู่อ๋อนี่ไงมีเจดอยู่เมื่อกี้เหมือนไม่ได้ดูเจดเลยเมื่อกี้เหมือนไม่เห็นเจดเลยนะอ๋อนี่ไงเอามาอยู่ตรงนี้แหละขอดูหน่อยเมื่อกี้เหมือนไม่เห็นเลยเนาะ ใส่ Genius Repose เต็มหมดแล้ว Relic Follow Up Attack โอเคเจดก็ถือว่ามาตรฐานเลยตอนแรกนึกว่าไม่มีแล้วตอนแรกเหมือนหาไม่เจอมีตัวไหนที่เราข้ามอีกไหมเนี่ยมีหัวหัวด้วยนะเฮ้ยตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยจริงแต่ว่า Talent Up ไม่เต็ม Relic เป็นเซต heal basic ด้วยแต่มีประจำตัวด้วยนะไอดีนี้เปิดประจำตัวเยอะดีนะมีฟู่ฉวนด้วยเป็น Light Cone VR Wi-Fi นี่ผมสงสัยว่าทำไมไม่ซื้อตัวของไอตัว Herta Shop มาใช้อันนั้นน่าจะดีกว่าด้วยนะอันนี้แปลกดีเหมือนกันทำไมไม่ใช้ตัวของ Herta Shop ที่มันเป็น5ดาว ที่เป็นรูปคริสตัลเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วกดดูหน่อยเพราะฉะนั้นตัว heal ของตี้ล่างเนี่ยเฮ้ยเขาไม่มีทั้งหลัวชาเฮ้ยไอ้นี้ไม่มีตัว heal เล่นคู่กับ Castorice เลยนี่หว่าเดี๋ยวนะ1 2 3ใช่ไหมนั่นเนี่ยตัว heal อ่ะต้องเลือกระหว่างไปรู้กับหัวหัวเลยเนี่ยเฮ้ย ต้องเลือกระหว่างไปรู้กับหัวหัวว่ะไปรู้ไม่มีของด้วยซ้ำไม่มีของตัวเปล่าเดี๋ยวนะตัวยื้อไอดีนี้มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยมันมีอันเนี้ยแน่นอนอะมีหัวหัวหนึ่งตัวแต่ว่าเทรสนี่คือแบบยังถือว่าไม่เต็มเลยนะนี่ยังได้อีกเยอะมากเลยเนี่ยเฮ้ยดูไปดูมาตัวยื้อหายตลกเฮ้ยเจ๋งว่ะไม่คิดว่าจะหายแบบนี้แล้วอะไรคือฟู่ฉวนใส่เซตโหมด defense ได้เหรอวะอันนี้เซตฟู่ฉวนแปลกๆเว้ยเขาลืมเปิดตัวฮิวไหมเนี่ยไอดีนี้ลืมเปิดตัวฮิวไหมเนี่ยผมต้องเก็บเพชรเปิดไฮยาซีนหรือต้องใช้ตัวฮิว4ดาวต้องใช้ลิงก์เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคิดแป๊บ ถ้างั้นด้านบนน่ะต้องเป็นฟู่ฉวนแล้วล่ะด้านบนต้องเป็นฟู่ฉวนแล้วล่ะที่ปั้นมาไม่ค่อยไม่แน่ใจมันจะยื้อได้ไหมเนี่ย เลือด 6,000 เองอะ defense 1,800ลด damage 5 turn หรือเราเอาอันนี้มาใช้ดีวะไม่เป็นไรเราไม่มีเวลาเปลี่ยนเยอะลองนี้ไปก่อนแล้วก็ตี้เนี่ย หัวหัวก็น่าจะดีเหมือนกันมาดูว่ามันจะเติมพี่ข้าวเต็มหรือเปล่าแต่น่าจะเติมช้าอยู่นะหัวหัวน่าจะเติมช้าอยู่แล้วรีพลังงานก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยจริงๆใช้ไปน่าจะดีกว่าแต่ว่ามันไม่มีตัวฮิวแล้วอ๋อพี่กาเลเกอร์ไงให้พี่กาเลเกอร์ได้ไหมถ้าใช้พี่กาเลเกอร์ได้เดี๋ยวจะเอาหัวหัวไปด้านบนแทนแบบนี้ พอเติมพลังงานให้เฮอร์ต้าได้แต่เดี๋ยวดูก่อนพี่กาเลเกอร์ได้ปั้นมาขนาดไหน อะไรคนไปรู้อยู่นี่โอเคโอเคเอ้ยอย่างนี้พอมีเรื่องอยู่เอ้ยพอมีเรื่องอยู่โอเคแต่ speed 100เดียวเองอะเป็นกาเลเกอร์สายแปลกๆแต่อย่างนี้ได้อยู่อ่ะลองดูอย่างนี้แหละไม่คิดมากกว่านี้แหละ ลุย อ่ะ
なんだ、
มา
期待して損した。
นี่หมดทั้งหมดหมดทั้งหมด มาดูกันตี้นี้จะรอดไหม เสียวมากเลยเวลาเล่น Star Rail ID คนอื่นเนี่ย
危険なですね。
คือแบบโอกาส
昭和のユニゾン。
คือมัน เกมเนี่ยบางทีมันต้องแบบ รีใหม่อ่ะนึกออกไหม
有言実行よ。
แล้วนานเหลือเกิน เร่งหน่อยเร่งหน่อย โดนทุบต้องโดนทุบก่อนโอ้เฮ้ยกดเลยได้ปะไม่ตายเลยได้ปะ
今宵
ไม่ตายเลยแล้วกัน
星々の反響。
ลุย
広げ。
นี่ หัวนี่ต้องกด skill หรือกด skill แล้วกัน เจดก็ตีธรรมดาไปได้ ปึ๊บ
教育の時間。
หัวต่อหัวต่อเบิร์ดมาไปเหยียบแรงๆหน่อยได้ไหม ไม่ค่อยแรงมาก ลองดูถ้าไม่ตายเติมพลังงาน เติมพลังงานเต็มไหมเต็มเบื่อเลย
好奇心答えは
ลุย
ないんだから。
ไปได้ buff ด้วย buff จะเต็ม
悪い子は誰かしら。
ป๊าบ เฮ้ยเฮอร์ต้า damage โอเคนะ
崩れちゃう。
ป๊าบเฮ้ยแรงว่ะ เฮ้ยแรงใช้ได้เลย crit rate เท่าไหร่อยากรู้เลยอะ crit rate ตอนเล่นจริงเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ ขอกดดู stat นิดนึงได้ไหม crit rate ขึ้นมาเป็น56อ้าว ถ้าอย่างนี้เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อ crit rate ไม่ดีกว่า crit damage มันล้นมากเลยอะเนี่ยมันมีอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีอันเนี้ย Message from beyond the veil นี่มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าแบบ crit damage โคตรล้นเลย ผมว่าน่าจะน่าเปลี่ยนเสื้อมากเลยนะเอาจริงถอดเสื้อคุณแม่หน่อยได้ไหมเนี่ย
まだ苦しみ足りないようね。
โอเคเอ้ยแต่ wave แรกผ่านไวมากเลยอะ ทีนี้เหลือแค่ว่าเจดกูจะรอดไหมแค่นี้แหละ
契約成立。これ
เหลือแค่เจดกูจะรอดไหมเนี่ยเมื่อกี้แค่โดนฟันสองทีกูจะตายแล้ว เป็นห่วงมากเลยอะ
開けごま。悪い子は誰かしら。
เป็นห่วงสุดๆเลยนะเนี่ย
好奇心答え
ไป
ないんだから。
ตายก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะขอแค่ผ่านก็พอ คิดอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะอันนี้ต้องตีธรรมดาเหรอเนี่ยพูดเป็นเล่น
まとめてかかって。
ตีธรรมดาไป
手まとい。
โรบินหมดเฮ้ยโรบินหมดแล้วมาใหม่เลยว่ะ โคตรเจ๋ง พลังงานอย่างดี เอามา
今宵、星々の反響。
เราตั้งใจให้มันตีผลิตร่างปลอมก่อนเผื่อเราจะได้แรงขึ้น
思考を
ไปลุยเอีย
夢中になっちゃう。まだ苦しみ足りないよ。
ง สวยงามครับ นี่แหละมันจะได้เจ็บๆ อันนี้ต้องฮิวหน่อยแหละ เดี๋ยวเพื่อนตาย โอ้สวยสวยแรงอยู่ เติมเกตไม่ตายมา
好奇心答えは
ลงเลยขอให้ตายเลยได้ไหมเนี่ยจะได้เข้าเฟสถัดไปเลย
から。
อุ้ยไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาอันนี้ปิดได้
見たことない。後戻りはできないわ。
อันนี้ปิดก่อน โอเค
誰かしら。
แล้วเดี๋ยวรอมันเรียกชุดใหม่มาได้ไหมเอ้ามันยังไม่เรียกชุดใหม่มาวะถ้างั้นตีธรรมดาไปก่อน ให้เรียกชุดใหม่มาก่อน
何かを得たら何かを捨てる。
เรียกชุดใหม่มาแล้ว ฮิวหน่อย ฮิวหน่อยเดี๋ยวเพื่อนตาย
争いなんてイリュージョンが響く。
แล้วก็โรบิน buff ใหม่ทันไหมอุ้ย buff ใหม่พอดีเลย
星々の環境。
buff ใหม่ เดี๋ยว buff ใหม่แล้วซัด skill เลย อย่างนี้
開けごま
ปั๊บ
崩れちゃう。
ปั๊บ
まだ苦しみ足りないね。
อุ้ยเจ็บอยู่ ได้อยู่ได้ damage ที่ดี
有言実行ね。
ไปต่อครับ หัวตีธรรมดาใส่ไอ้นี่หน่อย เฮ้ยตายด้วยว่ะโอ้เจ๋งโอ้โหเน้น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  สวยงามนะสวยงามอยู่นะ
まとめてかかって
ถือว่าเราทำดีนะเนี่ยทุกคน
広げてそうする時間。
เฮ้ยทีมนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย
好奇心こっち
ผมว่า damage ที่ออกไปมันใช้ได้ไหมนะรู้สึกเร็วกว่า
どうするから。
ID ตัวเองเล่นอีกอะ เฮ้ยมันเกิดใหม่เหรอ
開けごま夢中になっちゃえ。ルール違反よ。
จัดมันเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะอีกนิดเดียวเองอะมันไม่แตกอะทำไงดีเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคิดก่อน เติมพลังงานทันปะ เติมพลังงานแล้วเดี๋ยวเรากดไม้ตายเจดซ้ำไป
契約これでもう
มา
後も
แล้วเดี๋ยวได้ฟาดแซ่ทีมนี้จะตายพอดีนะ
悪い子は誰かしら。
เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยอ๋อมีไอ้นี่เอ้ยสวยโอ้โห ตายตอนปิดไอ้ buff พอดีเลยเฮ้ยตีเมื่อกี้ใช้ได้อยู่นะ3 cycle
気をつけてください。
ทีนี้มาตีนี้
不穏な気配を感じます。
ตีนี้ตีนี้
眉よ。
เราเอากาเลเกอร์มา เป็นตัวยื้อ นี่พี่ข้าวนะฮะ พี่ข้าว พี่ข้าวพี่ข้าวเก็บมังกรไว้ก่อน
私がやる。
เรียก buff ก่อน
頼むよ。
มาดูซิพี่ข้าวจะแบกไหม เฮ้ยมังกรอย่าพึ่ง ให้มันเรียกค้างคาวออกมาก่อน เอาไหนค้างคาวมันอยู่ไหน เอาค้างคาวมาแล้วพอดีเลย ค้างคาวมาแล้วครับ
この時間を大切に。
เราเอามังกรปล่อยได้แล้ว ทริบบี้ buff ก่อนได้ไหมโอ้ทริบบี้ buff ไม่ทันไม่เป็นไร
真の悪意。
ฟาดไป buff ได้แล้ว
西風に乗
ไป ดูนี้แรงไหมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย พี่กาเลเกอร์ต้องกด skill point นะ heal ใครดีอะ heal ไอ้นี่แล้วกัน
休憩終わり。
แล้วก็หวด เพื่อจะได้ไอตัว debuff หวด ทิบบี้ลงโอเคสวยงาม แล้วก็เบรกได้ด้วย สวยครับ
みんなをいじめないで。
ทริบบี้ตีธรรมดา
これが以心伝心。
อันนี้ก็ตีธรรมดาไปก็ได้ มังกรต้องพ่นให้หมดแล้วงานนี้ ไปเลยตัวระเบิดไปเลยครับ
心、守れ。
ไปยัง หูยแรงอะเนี่ยแรงอะเนี่ย
授けます。
โอเค อ่ะมันยังทำอะไรเราไม่เยอะ อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แม่ มัน lock on อยู่มันยังไม่ค่อยทำอะไรเรานะเราซัดมันต่อกัน
できるよ。
buff heal
休憩終わり。
แล้วก็ปาดเรียกมังกรมา
神聖を。
เรียกมา นี่มังกรไป คงต้องข่วนก่อนนะเนี่ย เอาข่วนก่อน โอเคเรียบร้อยหมดไปหนึ่ง wave คนต่อ อันนี้น่าจะระเบิดได้เลยมั้งนะ เอ๊ะหรือข่วนก่อนแล้วให้ไอตัวลูกนี้มัน buff แล้วค่อยระเบิด อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ buff มังกรเลยอะ ได้ไหม แล้วค่อยระเบิด จะได้แบบจะได้ระเบิดแบบมันๆหน่อย
神、守れ。
นี่ระเบิดไปเลย แล้วก็ฟาดใหม่เก็บเกรดใหม่
授けます。
อันนี้เราอาจจะต้อง
焦らない。
กด skill
焦らないで。この感覚どう？
เฮ้ยทริปบี้ตีเพื่อนไม่เป็นไรเรามีแก้
少し休め。
นี่เรามีแก้
そろそろ西風に
ไปเลยไม้ตาย
出発。
แรงไหมเนี่ยดู damage เพิ่มนี่ดู damage เพิ่มอ้าวไม่เห็นออกอีกรอบเลย โอ้ยเจ็บอย่าตีเยอะเจ็บ อันนี้เราต้องตีธรรมดาแล้วแต้ม skill น้อย แล้วก็ไม้ตาย
私を信じ不可能は
เติมเปอร์เซ็นต์ก่อน 68%
いけ。
ฟาดไปทริปบี้โอเคหวดไป
この時間を大切に朽ち果て
คาตอลิส ปาดอีกที 100% แล้วครับไป
大丈夫。
อันติไป นี่มาเลย
準備はいい？
เลือดแต่ละตัวนี่เริ่มเจ็บมาก โอ้โหเธอน่าจะรอดไหมเนี่ย เธอน่าจะรอดไหมเนี่ยต้องระเบิดไปก่อนอะ
神、守れ。
อุ้ยแย่แล้วไอเนี่ยทิปบี้จะตายไหมเนี่ย
さようなら。
มันจะซัดเรารัวมากเลยนะ โอ้โหมันอึดมากเลยว่ะ มันอึดมากเลย <laughs> ทริปบี้มันอึดมากเลย ผมประทับใจมากเลยที่ไม่มีใครตาย
お仕置きされたいのか。飲め。
หิวขึ้นมา มาเราได้ปาดแล้ว
生命はさあ
โอเค
存分に味わえ。
ปาดไปป๊าบ หิวขึ้นมา
まだ。
หิวขึ้นมาครับ โอเคมังกรมา
神聖を。課長
โซนบัฟมา
西風に乗って
เออ
出発。
ปึ๊บ
私がやる。
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ดูแรงใช้ได้นะใช่ไหม พ่นพ่นพ่น เดี๋ยวเราขอดูเลือดมอนก่อน ผมว่าเราข่วนก่อน ครั้งหน้าค่อยระเบิดเราเก็บมังกรไว้นิดนึง
足元に気をつけ。
痛みます。私を信じ
ไป
はない。
ตบมือ มึม มีบีบัฟใหม่ ผมว่ารอบนี้น่าจะโอ้สวยสวยเลือดมันน้อยแล้วรอบนี้ระเบิดได้แล้วอาจจะตายหมดพอดีเลยนะ ผมว่าน่าจะหมดพอดีนะรอบนี้นะ
信、守れ。
ปั๊บ เปี้ยงเอ้ยเอาว่ะเฮ้ยเราเคลียร์ดาวเต็มให้ไอดีนี้ได้ว่ะโอ้โหแค่ไม่เก่งไอดีเขาก็ภูมิใจมากเอ้ยเมื่อกี้33ดาวนี่36ดาว แหม่ใช้ได้ใช้ได้ไอดีนี้สนุกสนานได้เล่นโรบินด้วย ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวไอดีของคุณ อาไคเนโรนะฮะก็ สนุกสนานนะผ่านดาวเต็มได้แบบไม่ยากเกินไปนะสุดยอดนะเป็นไอดีที่ไม่ง้อตัวเฟื่องฟู5ดาวสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้เรามีอ๋อแต่เรามีหัวช่วยแบกด้วยไงแต่ดีมันเป็นตัวที่ไอดีผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เล่นนะอย่างหัวเนี่ยไม่มีเลยนะก็ดูเหมือนการช่วยฟื้นพลังงานเนี่ยจะเข้ากับเฮอร์ต้ากับโรบินได้ดีมากๆเลยก็ดูเป็น เหมาะสมพอดีแล้วก็เกือบลืมพี่กาลเกอร์แล้วก็ไปเจอพอดีก็เลยสามารถเคลียร์ได้นั่นเองนะแต่ละตัวก็ปั้นมาค่อนข้างเต็มมากมีแค่เฮอร์ต้านี่แหละเฮอร์ต้าเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นเราอ่ะนี่ไงก็มีนี่หว่าแล้วเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวนี้แทนนะหรือเขากำลังทดสอบอยู่วะเนี่ยมีเสื้อบอก crit rate อยู่อะ crit damage 11% น่ะ ผมว่าไอเนี้ยอย่างเงี้ยเดาว่าดีกว่าเพราะอย่างเมื่อกี้เวลาเราดู buff อะ crit damage มันบวกไปล้นสุดๆเลยอะมันมี buff อะไรวะที่มันบวก 60% crit damage แค่นี้ป่าวะหรือเราดูผิดแต่เอาเป็นว่าเมื่อกี้ crit damage มัน200กว่าเปอร์เซ็นต์อะผมคิดว่ามันน่าจะมาเพิ่ม crit rate น่าจะไอ้นี่กว่าน่าจะตรงกว่านะครับผมอย่างก็ตามเราเคลียร์ดาวเต็มไปแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะครับไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณเจ้าของไอดีมากๆครับที่ส่งไอดีมารีวิวนะครับแล้วก็อีกรอบนึงก็คือใครที่สนใจอยากได้รีวิวไอดีแบบนี้ก็ inbox เข้ามาในเพจ lakoi Play ได้เลยสำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมกับโรบินที่เจ้าของไอดีรักนะครับบ๊ายบาย
コンサートスタート。